แล้วก็กลับมาที่นี่ ไป โอ้ มันมี story กับ mission ลูกซอง pump action ไป เวลกินวอเตอร์เคสที่2ฮะ อันนี้น่าจะเป็นแผนเขาเรียกอะไรนะ เหมือนเป็นข้อสันนิษฐานของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เนาะก็คือเคสที่1นะครับผม นี่มีข่าวด่วนเกี่ยวเหรอ ที่อยู่ด้วยนะครับผม มั้ง เขาเรียกอะไรนายกรัฐมนตรีCEO เดี๋ยวเวลาถึงเวลาไป อัดวิดีโอ ช่องอันนี้ ไป นั่นเองไปเถอะ แล้วเปลี่ยนปืนไงอ่ะอย่างเงี้ยเหรอ เตะ3ครั้ง ปืนไหนไปเถอะ deploy let's go ดิบดิบดิบ <laughs> เอาว่ะรอบนี้ไปฮอ เพราะว่าสถานที่ภารกิจของเราคือเครื่องบินเนาะเอ้ยเครื่องบินเลยล่ะขอโทษขอโทษเรือ ไป เข้ามา เข้ามาละ เป็นออนไซต์ โอ้ เฮ้ยหลบนี่ยิงหลบยิงหลบเฮ้ย โอ้โหมีโดดยิงแล้ว ลูกซองแล้ว โอเคไป เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรโอ้โห โยนระเบิดนำเออ อุ้ยตัวโดดตัวโดดตัวโดด โอเคไปต่อ ยิงยิง reload โอเค จับปืน โอ้ยโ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 ย ยิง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 สู้ยิงสู้เอาซ่อมยิงโอเคไป ไปกันต่อ อ๋อ เฮ้ยข้างหลัง ระเบิด ยิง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 ว้าวกระสุน โอเคมีรถ ไปกันต่อ ยิง เอ๊ะศัตรูเล็บ ศัตรูทางไหน โอเคไป มีรถ เดี๋ยวจัดการศัตรูทางอากาศกัน มีรถ โอเค 4 5 6 reload พร้อม ยิงสน ยิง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  ยิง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  โอเค เอ้ยยิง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  โอเค ว้าว ว้าว ไม่มีกับดักผู้เล่นด้วย เกมเอาเรื่องจัด โอเค โอ้โห สั้นๆเดสมอนตี มี อ่ะ ต้องใช่ไหมก็ เนี่ยมาทางเราอะ โอเค ดูเหมือนว่าเราจะต้อง เจอศึกหนักสินะ เดี๋ยว ยิงใส่ได้ โอเค เข้าใจละ อุ๊ยเกม ตกใจเมื่อกี้เกมอยู่ดีจอก็หลุด ก็ยิง โอเค reload อุ้ยหลัง โห ฟังระเบิดนำไป Falling ไปหมดละอุ้ยว่าเกิดอะไรขึ้น เหมือนจะให้เราไปดูเนาะว่าเกิดอะไรขึ้น อะไรอะ โย บอสป่ะ ว่ามันทำอะไรอะ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา อ๋อ เป็นศัตรูเล็กประชิดโอเคล่วง เอาลูกซองบัม เปลี่ยนปืน โอ้โห reload มาเลย ยิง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  โอ้ อุ้ย RPG ไม่ใช่ RPG ดิอะไรนะ missile โอเค สวยงาม reload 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 4 5 6บัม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  โอ้ โอเค โอ้เรียบร้อย เอาวะ ท่านนายกเทศมนตรีปลอดภัย ประมาณนั้น โอ้โห เออ <laughs> โอเค กลับมาที่สถานี เคสที่3เรามาดู paper ต่อ